高く高くこの手を伸ばしてきっときっと。
สวัสดีครับ วันนี้เรามาแคสเกม
เอออัดคลิปจิมเลยวะ
โตบิทอะไรไม่รู้ฮะ มันเป็นเกมที่คุณอาจเป็นเกมมาให้ผมฮะ นี่ฮะสามารถบังคับอะไรก็ได้ดูเอาดูเฮ้ยเจ้าอุ้ยโจอุ้ยเตะแม่ง
เสียงไมค์แก แหลกว่ะเจ
ก็เลยครับ อุ้ยหัวโมง
เจ
เท่ากันเดะ
เสียงไมค์แกแหลกว่ะ
เออ ต่อยต่อย เกมนี้ต้องสมัครฮะแต่สมัครง่าย เตะไหมเตะ เตะอุ้ยเตะ
ก็ต้อง แล้วเราก็ต้องท่องก็เอ่ยก็ไก่ข้อไข่ในเหล่าข้อขวดของเหล่าข้อควายเข้าหนาเช้าจิงตีดักประชาพี่ดิโยเรามีทุก
ครับ เตะ ลงมาแล้ว อือหัวโมง ครับเดี๋ยวต่อยครับต่อยต่อยเลยฮะ
ก็เอ่ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในกางเกง
อุ้ย แค่เท่ากันนะ ได้
คอควายตรงเตง อยู่ใน กางเกงคนด้วยวะ
ใจ เชียงใหม่ไม่ใช่
อะไรกินโนวันเมอซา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 หมดฮิมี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  ชื่อจบผมชื่อเอกชื่อเอกดีดีที่จงแล้วเป็นผมจริงนะผม
โอ้ เฮ้ยโคตรเท่อะ
เจ้าเจ้าผมชื่อเอกชื่อเอก
เฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างเฮ้ยเท่เท่
มีไฟผมเป็นคนตั้งใจและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบผมผมทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้หนานี้เป็นศิลปินดีๆที่
เท่เท่ โอ้
จิตแลนด์ เฮ้ยเจเขารู้คนนี้ใครไม่ได้ฟังเพลงนี้เขารู้
จะเดี๋ยว อุ้ยสกายคิกนี่แหละ
ไม่ดีอ่ะ
อือหือ
บาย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 
อุ้ยจะอุ
บาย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 ้บาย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 
ยที ถึงกับไข่แตกครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะกับ เกมสองพันยี่เดี๋ยว คุณอาเพเจมาเงียบๆหน่อยฮะ
No
โอเคฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะ นี้ก็แค่นี้ครับ บายครับ
เฮ้ยแม่งเสียง
แล้ว
ไม่บาย